เหมียว
ครับนี้เราก็อาบน้ำให้ลูกแมวนะครับ เพราะว่ามันตกน้ำค่ำนะครับ แล้วก็ผ้าเช็ดต่อพัดลมนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาไดร์เป่านะครับ ปรากฏว่า มันตกใจนะครับ มันร้อนด้วย ครับถ้าเราไม่ถอให้แห้งขนมันก็จะไม่แห้งนะเพราะแมวเขาไม่ชอบน้ำนะ เพราะเปียกก็จะเลีย สั่นเลยครับหนาวแล้วครับ เหมือนมันจะหนาวอ่ะมันดิ้นดิ๊กๆๆเลยอ่ะ ทำไงจะแห้งอย่างนี้
ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เปลี่ยนเปลี่ยน เดี๋ยวมันก็แห้ง
โอ้ถึงว่าไอ้มันเลียทั้งคืนมันไม่แห้งเลยอ่ะ
ไม่
นี่ครับก็เช็ดจนมันแห้งครับ
ตอนแม่อาบน้ำให้ไข่นุ้ยแป๊บเดียวก็แห้ง ไอ้ไข่นุ้ยมันช่วยเลียด้วยแหละ
เออ
อืมมันรู้เรื่อง แต่นี่มันตื่นอยู่
เราก็เช็ดไปเรื่อยจนขนมันแห้งครับถ้าปล่อยมันเลียเองมันก็น่าจะแห้งยาก ตอนนี้ก็เริ่มสั่นแล้วครับหนาว
ลูกหมา อืม เอาทำไมไม่ลองอ่ะ โอเค
เออเห็นไหมไอ้พวกลูกมันเหรอมันอยู่ตัวเดิมป่ะ
เหรอ สาม
มันรู้สึกมันจะหนาวครับสั่นดิ๊กดิ๊กดิ๊ก เฮ้ยมันหนาวอ่ะดูดิ มันสั่นน่ะ
เอ๋
มันเป็นแมวเลือดเย็นนะเนี่ยไปหาผ้ามาให้มันใส่ไป
เราออกมา
มันหนาวมากเลยอ่ะ ปิดพัดลมไหม
ถอดปลั๊กด้วยนะ
ปิดข้างนอกเลย
ไหน
มันเม่นนี่
ตัวนี้เป็นเม่นหรือแมวครับผม ครับสั่นดิ๊ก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 เป็นไง เหมือนกับหนาวหนาหน้ามันหนาวเลย
หนาวค่ะหนาวค่ะหนาวหนาว
มันหนาวมากเลยนะเนี่ยโอ้ยมันอยู่ในห้องแอร์ เป็นไข้หรือเปล่าวะ หน้าท้องมัน ไม่ค่อยแห้ง มันหนาวลูกเอาพัดลมมาให้มัน
แข็งอะ
ตายแล้วมั้ง ตายไม่มันจะแห้งง่ายเนี่ย เช็ดกันตั้ง